ครับผม ต่อเนื่องเลยครับ มา นี่ ทางนี้มา มา ต่อเนื่องเลยครับ ชยพลช้างน้อยเมืองอุทัยครับ หาเดินลุยน้ำ คุยภาวนา เป็นเพราะว่าไม่ร้อนก็ได้ครับเลยไม่ลงน้ำ อาจจะเป็นไปได้ครับ อาจจะเป็นช้างขี้หนาว เช้าไม่เล่นน้ำ อืม น้ำบาน เรื่องคำว่าน้ำบาน เออ หมดเลย เลยเปียกเลย ครับผม เปียกครับ ใช้โทรศัพท์ก่อน <laughs> ขี่ลงทุ่ง เจ้า ไอ้โจหนูพ่อปิกาจู ปิกาจู หนูขี้อยู่ ขี้ลอยน้ำป้อแป้เลยพ่อ กระเด็นครับน้ำกระเด็น หน่อไม้สองหน่อหลังบ้านพี่กิ๊กอะ หักไปแล้ว ไอ้หนูไปกินหญ้าที่ร้านไหม ชยพล ชยพลมางี้ลูกมา เยอะ มา ไปร้านกัน ที่หนูกินเมื่อวานเนี่ย ก็เอาเป็นคอกควายคอกคอกม้าคอกครับ นี่คอกม้าเดิม ฟางสำหรับควาย ส่วนคอกชยพลสร้างใหม่ครับเราสร้างขึ้นมาใหม่ มาลูกมา นี่ ย่าถามไปเล่นน้ำไหนมา ใน ในทุ่งครับ ลงทุ่งมา แต่ไม่เล่น ลูดใบแก้มลาบตะจูแต่ลูดทิ้ง <laughs> เนี่ย แก้มลาบอะไรตะจูที่ต้นสะเดาเนี่ย เออ ลูดจะไม่กิน ไปกินหญ้าที่ร้านเปล่า ไม้แผ่นนี่ครับ <laughs> ยังไม่ได้ทำเลยว่าจะทำ เอาไปทำสีทำโต๊ะ ก็ยังครับสี่แผ่นก็ผู้ใหญ่ ผู้ใหญ่เขาเอาแผ่นครับ เราก็เลยสามแผ่นยังไม่ได้ไปทำเลย บ้านผู้ใหญ่บ้านอยู่นี่ ห่าน ลูกห่าน มาอย่างนี้มาลูกมา เร็ว มาดิ มา หัวห่านไง ใช้ผล มาเร็ว มาเร็ว ถอย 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 มานี่มา มางี้ ไม่ไปด้วยครับ เข้าบ้านแม่อีกเข้าบ้านย่าอีก มาไปลานกัน ย่าขอบลานไป มา ไอ้แดงมันล่ามรักเราปล่อยไป
หลานนั่นมียาผลน่ะ
ฮะ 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 ขี้กลัวครับ ขี้กลัว เดินเองไม่ได้ครับต้องจุง มา นี่ครับ เมื่อวานเราก็กินกันถึงเนี้ย ต้น ต้นมะค่านะครับเห็นใบที่บังตาเขาอยู่เนี่ย นะครับ หน้าบ้านผมจะเป็นต้นมะค่าครับต้นมะค่าใหญ่ แล้วทีนี้มันก็แตกลูกแตกครับเนี่ย ตรงนี้บ้านพี่สาวครับมันก็แตก ตกมาครับแตก เนี่ยครับเนี่ยครับ เป็นมะค่าครับ ว่าลูกมันตกปีงปีงก็แตกออกมา บนทางนู้นก็มีต้นหนึ่งครับใหญ่ๆก็มันเป็นร่มเงาที่อยู่นานครับ เพราะว่ารากมันเยอะ แนบหนักแน่นแน่มาฆ่าครับ นี่บ้าน ชอบใส่เสื้อกับตะเข็บนี่ฮะ มันใหม่กว่าข้างนอกเนี่ย ฮะ ลุงรอนครับชอบใส่เสื้อกับตะเข็บ เซลครับ กินเพลินเลยครับ หญ้าอ่อน หญ้าใหม่เกิดสองสามวันนี้เองครับ หญ้าชุดนี้ ครับผู้ใหญ่บ้านบ้านผม ถึงก็เปลี่ยนเลยอีกอะทักอะ โอเคครับผมก็ยังไงก็ฝากติดตามรับชมด้วยนะครับผมกับช่องชยพลช้างน้อยเมืองไทยครับ ครับ สวัสดีครับ